สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้จะพาทำกิจกรรมนะคะ วันนี้เราจะโยงลากเส้นภาพ พระอาทิตย์กับกิจกรรมที่เราทำในเวลากลางวัน กิจกรรมที่เราทำในกลางวันก็มีหลากหลายนะคะ เด็กๆ อันดับแรกเลยตื่นเช้ามาเด็กๆก็ต้องอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันใช่ไหมคะ หลังจากนั้นก็รับประทานอาหาร เมื่อรับประทานอาหารเสร็จ ช่วงเปิดเรียนเราก็ต้องเดินทางไปโรงเรียนไปทำกิจกรรมที่โรงเรียนนะคะ หลังจากเลิกเรียนเสร็จอ่ะเราก็กลับบ้านนะคะ วิ่งเล่นกับเพื่อนๆ หรือทำการบ้านใช่ไหมคะ นี่คือหนึ่งกิจกรรมของเด็กๆภายในหนึ่งวันค่ะ เอาละค่ะ กลางวันเด็กๆจะสังเกตเห็นพระอาทิตย์ส่องแสงให้แสงสว่างกับเรา ส่วนเวลายามค่ำคืนเด็กๆก็จะพบกับพระจันทร์ เอาละค่ะ ทีนี้วันนี้กิจกรรมที่เราจะทำให้เด็กๆสังเกตรูปภาพดีๆนะคะ ฝั่งนี้เป็นรูปภาพพระอาทิตย์ ฝั่งนี้เป็นรูปภาพกิจกรรมที่เราปฏิบัติในเวลากลางวัน จะให้เด็กๆ คุณครูจะให้เด็กๆโยงเส้นนะคะ จากรูปพระอาทิตย์ไปหาภาพกิจกรรมนะคะ ทีนี้เราจะทำพร้อมกันเลยไปดูเลยค่ะ เอาละค่ะ ให้เด็กๆโยงเส้นจากรูปพระอาทิตย์ไปหาภาพกิจกรรมนะคะ มาดูกันเลยว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง อ่า ภาพแรกเลยค่ะ การเล่นค่ะ เล่นกลางแจ้ง เล่นที่สนามเด็กเล่นนะคะ ภาพที่สอง ภาพการนอนหลับพักผ่อนค่ะ ภาพที่สาม การตากผ้า เอาละค่ะ มาดูแต่ละกิจกรรมเลย กิจกรรมไหนที่เราทำในเวลากลางวันคะเด็กๆ อ่า แน่นอนละค่ะ เวลาเล่น เราก็เล่นเวลากลางวันนะคะ โยงเส้นเลยค่ะ จากพระอาทิตย์ไปหาภาพกิจกรรม ภาพที่สอง นอนหลับพักผ่อน อ่า กิจกรรมนี้เราไม่ทำในเวลากลางวันนะคะ นอนหลับพักผ่อนส่วนใหญ่จะเป็นเวลากลางคืนค่ะเด็กๆ ไม่เลือกค่ะกิจกรรมนี้ กิจกรรมที่สอง อ่า ตากผ้าค่ะ ตากผ้าต้องตากเวลากลางวันทำไมคะ ก็เพราะว่าเวลากลางวันมีแสงแดด เมื่อเราเอาผ้าตากเวลากลางวัน ผ้าก็จะแห้งได้ง่ายเลยค่ะ เพราะว่ามีแสงแดดนั่นเองค่ะเด็กๆ โยงเส้นลากไปหากิจกรรมนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายมากๆเลย เด็กๆทำเสร็จแล้วก็ส่งรูปภาพให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ